พรุพี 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 ไม่ได้ห้าสิบมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านต้องเยอะกว่านี้อีก เยอะด้วยเยอะ โอ้โห แน่นเอียะแน่นเอียะครับ ก็ได้ ไปก่อน สู้สู้เด้อไอ้ต้อง สงขลาและสู้ๆเด้อ